สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Shop Channel ตื่นตากับสินค้าคุ้มค่าไม่ซ้ำใคร ชั่วโมงนี้ค่ะ กับแคทป้ายนาดิชาพรชลพัฒน์สิทธิกุลและแน่นอนคุณผู้ชม วันนี้เป็นวันอีเวนต์พิเศษนะคะ เราอยู่กับแบรนด์นะคะ ความเป็นแบรนด์พรีเมียมของ West Island London แบรนด์นี้นะคะคุณผู้ชมจุดเด่นต่างๆ คือเป็นแบรนด์พรีเมียมทั้งวัสดุต่างๆนะคะ แล้วก็การคัดเกรดความ luxury แบรนด์มาจากประเทศเกาหลี จุดเด่นอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือการสวมใส่ได้แบบ Daily Look นะคะ และครั้งนี้เป็นคอลเลกชันใหม่พิเศษคุณผู้ชม เรามาพร้อมกับ guest ของเรากันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วขอต้อนรับพี่ออยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห พี่ออย เดี๋ยวให้พี่ออยช่วยพูดถึงแบรนด์ความเป็น
ค่ะ
Luxury แบรนด์บอกว่าถ้าไปที่เกาหลีเนี่ยแบรนด์นี้ดังมาก
แบรนด์นี้จริงๆค่อนข้างดังพอสมควรเลยน้องป้ายคือจริงๆเนี่ยต้องขออนุญาตเล่านิดนึงว่าจริงๆค่ะเรามีสินค้าหลายอย่างที่มาจากเกาหลีเนาะที่แบบว่าคนไทยเราเนี่ยแบบรับหิ้วกันหรือว่าถ้าไปเกาหลีแล้วต้องซื้อจริงๆจิวเวลรี่เป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะของเกาหลีที่จริงๆเนี่ยเราไม่ควรพลาดเพราะอะไรเพราะว่าข้อที่หนึ่งค่ะคือเกาหลีต้องบอกว่าเขาเนี่ยเป็น
ค่ะ อือหือ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เนาะ ค่ะ
world class world class เป็น
อือหือ
jewelry designer
ว้าว
ถ้าเกิดเราสังเกตดูนะคะคือไม่ว่าจะเป็นเซเลบริตี้ดาราหรือแม้กระทั่งนักการเมืองเขาจะไม่ปล่อยให้หน้าของเขาเนี่ยโล้นอ่าเขาจะมีเครื่องประดับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเครื่องประดับของเขาเนี่ยต้องเรียกว่าสวยแบบไม่ต้องตะโกนแต่สวย
ค่ะ อืม ใช่ ถูกต้อง
อ่าและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งน้องป้ายคือจริงๆเราชาวเอเชียนะจริงๆอ่ะโดยสรีระนะโดย
อืมยังไงคะ
appearance โดยโดยบุคลิกเราเนี่ยเราจะแบบมีความเป็นแบนๆเราไม่ได้มีความโด่งๆเหมือนกับฝั่งยุโรป
ค่ะ อือหือ
ทีนี้เนี่ยตัวจิวเวลรี่เนี่ยจะต้องช่วยเสริมคือน้อยแต่มากคือหมายถึงว่าเป็นจิวเวลรี่ชิ้นเล็กๆก็จริงแต่ช่วยทำให้เราเนี่ยดูหน้าตาดูมีมิติดูหน้าตายังไงให้ดูน่าดึงดูดมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ อื้อหือนะคะ คุณแม่แล้วเขามีหน้าร้านด้วยชั้นห้าพันที่เกาหลีแพงกว่านี้หลายเท่า เราจัดโปร สามพันสามร้อย และตอนนี้เรามีเซอร์ไพรส์ เรามีเซอร์ไพรส์จากแบบอภิมหา super super guest
อ่ะให้
ที่ charismatic
ให้เห็นว่า
มีแฟนคลับเยอะมาก
อ่าใช่แล้วให้เห็นว่าจริงๆเนี่ยของอันเนี้ยคือใส่ได้จริงเป็น everyday wear จริงๆออกงานก็ใส่ได้ทำงานก็ใส่ได้
ค่ะ อือหือ ถูก ดังนั้นไปเจอกับเขาเลยขอเซอร์ไพรส์รายการสดนะคะ คุณผู้ชมมาม่าค่ะ สวัสดีค่ะมาม่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักค่ะ
โอ้โห
อย่าตกใจนะคะว่าวันนี้ทำไมหมาม่ามาเป็นนางแบบ
ค่ะ
เอานางแบบที่นี่ทำไมแก่จัง
อุ้ยไม่ดูแบบสมสง่าราศี
คือ
พี่สาว
คืออยากจะ
พี่
อืมอันนี้
เรียนให้ทราบ
สาว
พี่สาวค่ะเป็นพี่สาวพี่ออยนะคะ
พี่สาวค่ะ
อยากจะเรียนให้ทราบว่าเราอายุมากแค่ไหนไม่สำคัญสำคัญอยู่ที่จิวเวลรี่ที่เราจะใส่
ค่ะ อืม
คือมาม่าเนี่ยเวลาใส่จิวเวลรี่เนี่ยนะคะใหญ่ๆมาก็ใส่มาละ
ค่ะ ค่ะ อ่ะฮะ
เล็กๆมาก็ใส่ แต่ถ้าให้มาเลือกใส่เป็นประจำวันนะคะ
ยังไงคะ
มาต้องใส่แบบนี้
นี่
คือเบาสบายไม่ไม่ระคายเคืองไม่รู้สึกว่าใส่แล้วเนี่ยนะคะจะหนักมือหรือว่าจะใส่แล้วจะทำให้เราระคายนะคะค่ะ
อ่านี่มามาโชว์หน่อยเดี๋ยวสักครู่ ค่ะ อือหือ ค่ะ นี่เอามามาเดี๋ยวลองโพสต์นิดนึง
คือเรา คือ มาม่าเป็นคนมือไม่สวยนะคะเพราะว่าทำงานหนักแต่พอมาใส่จิวเวลรี่ชุดนี้ลงไปแขนมาม่ามือมาม่านี่ตึงขึ้นมาทันทีเลย
ค่ะ โอ้โห พี่
อ๋อ
จริงๆ
ออย อันเนี้ยพี่ออยในฐานะที่เป็นน้องสาวมามา
จริงค่ะ
นะคะ คุณผู้ชมนะคะ จริงๆพี่ออยเป็นเป็นเป็นลูกหมาม้านะคะ คุณแม่อันนี้บอกกันเลยเนี่ยพี่ออยดูลุคหมาม้าแล้วเป็นยังไงบ้างสมมติเขาแต่งตัวมาคนเดินมาแบบนี้ลุค
คือจะ คือจะบอกว่าลุคที่เห็นอันนี้คือเป็นลุคจริงๆที่หม่าม้าทำงาน
ค่ะ อ่า
อันนี้คือจริงๆเวลาหม่าม้าทำงานจริงๆเนี่ยคือด้วยความที่มีความเชื่อคนจีนว่าเราต้องไม่ปล่อยให้เราเกลี้ยงเกลี้ยงล้นๆอะทำธุรกิจต้องใส่กำไรแต่กำไรเฉยๆบางทีก็ดูไม่ได้ทันสมัยแล้วไม่ได้สวยมากอะเปลี่ยนมาเป็นสร้อยข้อมืออะหม่าม้าก็ใส่แบบนี้
อือฮึ ค่ะ ใช่ ใช่ อือฮึ เห็นไหมคะ
รวมถึงอะเดี๋ยวหม่าม้าจะมีต่างหูคือหม่าม้าเป็นคนไม่เคยปล่อยให้ตัวเองเขาเรียกว่าใส่เสื้อแค่เสื้อผ้าสวยทุกอย่างต้อง full option
คือผู้หญิงเราเวลามีเครื่องประดับแบบคุณแม่เขาจะดูสวยสง่าขึ้นมาอีกเลยมีเสน่ห์เพิ่มมากขึ้นและชิ้นนี้อย่าซื้อเส้นเดียวมาม่าบอกว่าเดี๋ยวมาม่าจะซื้อสองเส้นเลยเขาจะนิยมใส่กันไปแบบไล่ layer เป็น double นิดหน่อยนะคะตอนนี้เปิดตัวสินค้าใหม่นะคะคุณผู้ชมทีมงานยังชมบอกหูมาม่าคือมันไม่ได้ใหญ่เกินไปไม่ได้เล็กเกินไปขนาดมองไกลๆแบบนี้ลุคเพชรกี่กะรัตดี
ใช่ อ่ะเป็นคู่คู่ใช่เป็น ยังเห็นเลยเดี๋ยวก่อนนะอีฟอาร์ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะที่หม่าม้าพูดเราไม่เตรียมกันนะเพราะว่าเราจะบอกว่าเราต่างแบบคือเราต่างคนต่างทำงานยุ่งมากๆไม่ต้องเตรียมกันบอกมาพูดจากสิ่งที่มารู้สึก
ค่ะ ค่ะ อือหือ
ค่ะ
ใช่ใช่
อ่ะเรามาก็พูดจากความรู้สึกของหม่าม้าจริงๆค่ะ
ถูกต้องนะคะคือหมาม้าหมดแล้วก็ที่สำคัญคุณแม่จะได้คุณภาพที่ทำหน้าที่เหมือนกับแบบเพชรแบบนี้ห้าสิบเจ็ดเม็ด
ค่ะ
ห้าสิบเจ็ดเม็ดนะคะ
น้องป้าย คือจะบอกว่า
ที่ดูถ้าห้าสิบเจ็ดไม่ถ้าเป็นของที่ว่า
ยังไงหมาม้า
แท้ๆเนี่ยนะ
ค่ะ
เส้นนี้หลายหลายแสน
ใช่ไหมคะ
แต่
ครึ่งล้าน
ถ้าราคาเพชร
มาม่า
อ่ะน่าจะมีใช่แล้ววันนี้พอใส่แบบนี้นะที่สำคัญคือไม่ว่าจะเป็นเหลี่ยมอ่าเหลี่ยมตัวเพชรหรืออะไรก็แล้วแต่จะบอกว่าหม่าม้าเลี้ยงหลานให้พี่นะอ่ะอยู่บ้านเนี่ยหม่าม้าเลี้ยงหลานเจ็ดคนใส่แบบนี้เลี้ยงหลานไม่เกี่ยวหลานอ่ะแล้วคือหลานก็แบบเห็นแล้วก็คือสามารถเลี้ยงหลานทำกับข้าวดูแลป๊าป๊าได้ทำงานได้คือสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆบวกกับเวลาลูกค้ามาหาหม่าม้าที่บริษัทหม่าม้าก็ใส่อันนี้แหละก็คือจะดึงดูดลูกค้าเข้ามาด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ เออ อุ้ยเหรอคะหมาม้า ค่ะ อือหื อ ค่ะ ใช่ อือหือ ค่ะ ถูกต้อง ตอนนี้หลายท่านเริ่มช้อปปิ้งกันแล้ว เน้นย้ำ สามพันสามร้อย คุณแม่ได้คุณภาพแบบเพชรแท้ ห้าสิบเจ็ด เมตร แต่อีกหนึ่งสิ่งในระหว่างที่ช้อปปิ้งเข้าคู่กันได้นะคุณผู้ชม แอบเห็น อุ้ยต่างหู
อืม
ยังไงคะพี่ออยมาม่า
คือ คือต่างหูเนี่ยจะบอกว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่หม่าม้าสอนพวกพี่ตั้งแต่เด็กๆต้องมีต่างหูเพราะต่างหูเนี่ยเอาไว้เกี่ยวเงินอ่าเราเราเป็นคนจีนที่เรามีความเชื่อคือเชื่อเชื่อไว้ไม่เสียหายนะคราวนี้ต่างหูเนี่ยเคยไหมที่ว่าใส่แล้วปวดหัวพอน้ำหนักเกินใส่แล้วสักครู่หนึ่งเนี่ยก็จะแบบเป็นหนองคัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ่าฮะ อ่า ค่ะ อือฮึ
แต่ต่างหูของเวสไอแลนด์เนี่ยพี่ไม่ได้อวยหม่าม้านะไม่ได้อวยของตัวเองนะพี่พี่แรกๆกับพี่บอกหม่าม้าลองใส่ดูมาไม่เอาอ่ะมันเล็กพอใส่ไปใส่มาทุกวันนี้มีแบบใหม่ให้มาไหม
ค่ะ ยังไงคะพี่ออย อืม เห็นไหม
เออ
ตู้มาก
เพราะว่าคือใส่แล้วหนึ่งคือสวยสวยแบบไม่ต้องตะโกนที่พี่บอกว่าคือใส่แล้วสวยแบบเจิดจรัสแล้วใส่ได้ทั้งวันไม่ต้องปวดหัว
ค่ะอืม ค่ะ อ่ะถูก
บางทีหม่าม้าลืมถอดลืมกลัวแม่บ้านขโมยไม่มีไม่ต้องห่วงก็คือแบบคือสวยนะแต่ว่าเราไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยนี่คือแบบเพชรแท้ๆต้องไปเปิดตู้เซฟบ่อยๆ
อืม ค่ะ ค่ะ อันนี้คือจุดประสงค์ของแบรนด์เลยนะคะ ที่แบบว่าพี่ออยมีการคุยให้ฟังว่าเราเป็นสินค้าที่คัด คิว ซี Luxury Brand จากเกาหลีคือจุดประสงค์นะอยากให้ผู้หญิงทุกคนสวยทุกวัน
ใช่ค่ะ ใช
ไม่จะเป็นว่าคุณต้องซื้อเครื่องประดับไปใส่เฉพาะออกงานเท่านั้นถูกไหมคะ
่ ใช่ใช่ใช่
แล้วคุณต้องใส่แล้วรู้สึกสบายแบบมาม่าด้วย
ค่ะ
คู่นี้รหัสสินค้า หนึ่งสามห้าศู ศูนย์เก้าสี่ ปกติ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ จัดโปร สองพันเจ็ดร้อย คุณแม่ตัวเรือนเนี่ย ตัวเรือนแท้ อุ้ย Swarovski เหรอคะ
ตัวนี้เป็น Swarovski คือวันนี้เป็นคอลเลกชันที่ผสมผสานกันระหว่างความเป็นแบบว่าเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่า classic line ก็คือมีความเป็น
อ่า
Swarovski เป็น nickel free
ค่ะ
คือต่างหูตัวนี้ไม่แพ้ไม่คันน้ำหนักเบาใส่ได้ทั้งวันใส่อาบน้ำได้
อื้อหือ
แต่ว่ารบกวนไม่ไม่ไม่พ่นสเปรย์ไม่พ่นน้ำหอมใส่แบบนี้ได้เลย
ค่ะ ได้ไหม
เดินทางต่างประเทศอ่ะบางทีแบบเราต้องกลัวนะ
อุ๊ย
เราอยากจะสวยแต่เราก็กลัวหายเอาคู่นี้ไป
เนี่ย ต้องถามความรู้สึกหม่าม้า
ค่ะ
หม่าม้าใส่คู่นี้แล้วเป็นยังไงบ้าง ทั้งเรื่องความมั่นใจแล้วก็ใส่สบายไหม มีหลายคนสอบถามหลังไมค์ค่ะ
ค่ะคือคุณผู้ชมค่ะ
อือฮึ
เชื่อมาม่าเถอะ
ค่ะ
มาม่าใส่เงี้ยเป็นประจำ เวลาม่าไม่ได้มาออกทีวีนะคะ
อืม
ม่าจะต้องใส่ต่างหู ม่าต้องใส่คู่นี้ คือใส่คู่นี้ตลอดเวลา
ค่ะ
บางทีบ่ายๆเนี่ย ม่าต้องนอนนอนพักผ่อนนะคะ มันก็ใส่นอนได้
อืม
ความจริง อันนี้ความจริง
เมา
ลูกนะ หรือหลานอ่ะ
เออ
หลานเล็กๆก็มาจับหูจับอะไรก็เราก็ไม่รู้สึกอะไร
ค่ะ
แล้วข้อสำคัญที่สุดพอเราอายุมากๆเนี่ยนะ
ค่ะ
เขาเรียกรูหูใช่ไหมคะ มันก็จะจะถ่วง
อือฮึ
เราต้องใส่แบบนี้
ค่ะ
พอใส่แล้วเนี่ยนะมันไม่ยานออกมานะคะทำให้ใบหูเราดูเหมือนสาวขึ้น
ว้าว
นะคะแล้วเราใส่แบบนี้แล้วเนี่ยนะมีความรู้สึกว่าเราประทับใจ
ค่ะ
ปุบปับเราจะไปไหนมาไหนเนี่ย
ค่ะ
เราก็ดูดีนะคะ
อื้อฮือ
ไม่เวอร์ไปแต่ดูสง่ามีราศี
ใช่
คือต่างหูเนี่ยนะคะ
นะคะ
ถ้าเผื่อเราเลือกของดีๆ เวลาเราใส่เนี่ยเราจะไม่คัน
ค่ะ
เราไม่ระเคืองนะคะใส่แล้วเราจะมีความสุขอะแล้วข้อสำคัญที่สุดคือใส่แล้วไม่ปวดหัว
อือฮึ อา
นะคะใส่แล้วอารมณ์ดี
ใช่
เครื่องประดับเนี่ยนะเราต้องใส่นะคะ
ค่ะ
เราต้องสวยจรดทุกอย่าง แล้วก็ไม่ต้องแพงมาก อย่างชิ้นหนึ่งเนี่ยสองพันกว่าบาท
อือฮึ
แล้วดีๆอย่างเงี้ยไม่ใช่จะหาได้ง่ายๆนะคะบางทีราคาอย่างเงี้ยใส่แล้วมันก็จะหนักหู
ค่ะ ค่ะ ใช่
นะคะ ปวดหัว แต่ถ้าเผื่อเราราคาอย่างนี้ใส่แล้วไม่ปวดหู ไม่ปวดหัว
อืม
สวยงามอีกต่างหาก
ถูกต้อง
ไม่ซื้อไม่ได้เลยนะคะค่ะ
นะคะหม่าม้าอ้าว ช่วงนี้ขอบคุณหม่าม้าด้วย เดี๋ยวยังไงมีเซอร์ไพรส์กันต่ออีกนะคะขอบคุณหม่าม้ามาเป็นนางแบบกิตติมศักดิ์ให้
ค่ะ ค่ะค่ะด้วยความยินดีค่ะท่านผู้ชมค่ะอย่าลืมนะคะใส่เหมือนมาม่านะคะ
อ่า ค่ะนะคะ ตอนนี้หลายท่านเริ่มช็อปตามหม่าม้าละ แต่ขออนุญาตมีคุณผู้ชมขอย้อนกลับมาถูกไหมคะ
ค่ะ
อยากจะกลับมาดู อ๋อ มาดูต่างหูกัน อ่ะงั้นเดี๋ยวไปใส่ตัวสร้อยข้อมือไว้นะนะคะ คุณผู้ชมมาดูต่างหูกันต่อเลยจากลุคนี้ที่หม่าม้าใส่มาเนาะ
ค่ะ
นะคะ คู่นี้พี่ออยตอนที่ไปเห็นเขาแรกๆมีความรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะเป็นลักษณะแบบเห็นเด่นชัดคือตุ้มขึ้น โอ้โห
แล้ววันนี้เซตนี้ถ้าซื้อนะทั้งสองทั้งสี่ชิ้นต่างหูสองสร้อยสองเอาจริงๆนะหมื่นนิดๆจะบอกว่าหมื่นนิดๆเองสวยได้ทุกวัน
ค่ะ ถูก แต่แม่ได้เป็นเซตเลยนะคะ
ใช่
ทีนี้แป๊บหนึ่งพี่ออยขา มีคุณผู้ชมบอกอุ๊ย
จ้ะ
ไปเหมือนนักร้องเกาหลีไหมคุณแม่ว่าแสงไปเป็นประกายแล้วนะ นี่ movement ปุ๊บปุ๊บ
ประกาย จะบอกว่าทั้ง
แอบเห็นแอบเห็น
จะบอกว่าสวยมากน้องป้ายคือจริงๆอ่ะน้องป้ายเป็นคนหน้าหวานอยู่แล้วเอาเป็นคนหน้าหวานแต่ยิ่งใส่ต่างหูคู่นี้ค่ะยิ่งหวานยิ่งสวยยิ่งดูแบบลูกคุณหนูเจ้าหญิงอ่ะเจ้าหญิงหนักๆเลยอ่ะ
นี่ ค่ะ อืม อืม ว้าว คุณผู้ชม อันนี้ไปใส่คู่เดียวกับหมาม้าถูกไหมคะ นะคะหมาม้าเราสวยคนละแบบนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ <laughs> คือ
เห็นไหม
คู่นี้คือใส่ขึ้นมาค่ะ เขาจะมีความอ่อนหวานที่อยู่ในช่วงที่แบบว่าเป็น
ค่ะ
pattern ที่เป็นตัววงกลมแต่ในความที่เขาเป็นสี่เหลี่ยมในแต่ตัวช่วย diamond cut ที่เป็นสี่เหลี่ยมตัวนี้เขาจะทำให้ได้
ค่ะ อือหือ
look ทันสมัยด้วย คือเขาเรียกว่าเป็นผู้หญิงแบบหวานซ่อนโก้อ่าเป็นดอกไม้เหล็กนะ
ค่ะ อือหือ
ไม่ใช่แบบธรรมดา
ค่ะ อือหือ
แล้วเขาเนี่ยเป็น stud จริง แต่เขาไม่ได้เล็กจนเกินไป ไม่ได้จมเข้าไปในรูหูนะน้องฝ้ายคือเห็นนะ
ค่ะ ค่ะนี่
คือใส่ขึ้นมาแล้วบอกเห็นเลยสวยเลย
ใช่นะคะคุณผู้ชมทีมงานบอกโอ้โหไปพยายามโพสอย่างเงี้ยสู้หมาม้าไม่ได้เลยไม่เป็นไรไม่ยอมหมาม้าหนึ่งคนยอมหมาม้ากับพี่ออยนะคะแต่ว่าแบรนด์นี้ทำให้หน้าผ่องขึ้นสว่างขึ้นจริง
<laughs> จริง
นะคะคุณผู้ชมแล้วก็จริงๆอย่างต่างหูในรูปแบบของแบบความเป็น stud หรือติ่งติ่งหูอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเป็นต่างหูที่หลายคนจะพูดในเรื่องของความหรูนะ
ค่ะ
แล้วเราใส่ได้ไม่เบื่อ
ใช่
คือเราสามารถใส่เขากับชุดทุกวันก็ได้ชุดออกงานก็ได้นะคะตอนนี้ในระหว่างที่ขายดีมากๆนะคะขอบคุณคุณผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อเลยพี่ออยขา
จ้ะ
นะคะ item ต่อมานะคะขออนุญาตมาฝากโอ้โหอันนี้อันนี้ไปกระซิบนิดนึงได้ไหม
อัน
รีบๆนะคุณผู้ชมเพราะว่าจะโซเอาแล้วนะ
อันเนี้ยคือจริงๆจะบอกว่าตัวนี้เป็นคลาสสิก
อันเซหรือว่าทางทางแบรนด์ดังๆ
ค่ะ
luxury อ่ะคุณผู้ชมเซเลบริตี้เขาใส่ไล่ layer หมดเลย
ใช
เขามักจะนิยมสวมใส่กันเป็น
่
double นะคะ
ใช่ใช่
double เนี่ยหมายความว่าเขาจะไม่ใส่กันเป็นเส้นเดี่ยวนะคะเนี่ยอันนี้อยู่ที่คุณแม่ mix สีนะ
ใช่
ชมพูคู่ดำเขียวคู่ดำนะคะคุณผู้ชมหรือจะใส่สามเส้น
ใส่สามเส้นก็สวยนะจริงๆก็จะดูแบบเขาเรียกว่าดูดู
นะคะลุคอลังการก็ได้ อุ้ย
colorful บางทีเราไปงานมงคลนะน้องป้ายแล้วแบบบางทีเราสมมติเราใส่ชุดที่สมมติเป็นผ้าไทยหรือว่าเป็นชุดอ่ะชุดหมาม้าอย่างเงี้ยคือสวยๆนะเอาจริงๆบางทีเราเลือกไม่ได้อะแล้วเราบางทีชุดเราอาจจะเรียบเราใช้เครื่องประดับเป็นสิ่งที่ทำให้โดดเด่น
อ่ะสมมติลองดู อุ้ยพี่ออย สมมติไปเอามาคู่เพชรได้ไหม
ได้น้องป้ายคือจะบอกว่าแล้วดูเป็นสองขนาดเหมือนกับมีอยู่ที่เราเวลาเราใส่แหวนที่เป็นแหวนแถวเรียงที่เป็นหลายๆขนาดอันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งอันที่แมทช์ได้กับแหวนที่ท่านมีอยู่ที่บ้าน
นี่นี่นี่คุณแม่ ค่ะ อือหือ คุณแม่คุณแม่อยากได้ลุคนี้ดูนะคะสร้อยข้อมือเรายังมีนะตอนนี้สร้อยข้อมือเหมือนกับเพชรเลยนะคะคุณแม่ได้กันไปเยอะแล้วคุณแม่ก็เลือกสมมติเลือกสีชมพู
ค่ะ ค่ะ
มา match เข้าคู่กันกับความเป็นสร้อยข้อมือเพชร
อันนี้ก็จะแบบเป็นลุคสว่างสว่างลุคแบบว่าเออลุคลุคเขาเรียกว่ามินิมอลแบบสว่างลุค
อ่ะ อือหือ
clean clean
นะคะคุณผู้ชมดังนั้นนะคะเดี๋ยวฝากกันไว้ด้วยสำหรับหลายท่านที่สนใจนะคะคุณแม่ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นคอลเลกชันใหม่นะ
อันนี้ใหม่มากใหม่มากๆค่ะ
นะคะ ทีนี้มีคุณผู้ชมอยากเห็นอีกหนึ่งชิ้นงานที่มาเป็นเซตแล้วพี่ออยพูดกับป้าเองว่าพี่ออยตั้งใจเกี่ยวกับ
ค่ะ
item นี้มากๆนะคะคุณผู้ชมรหัสสินค้าค่ะ
ค่ะ
หนึ่งสามห้าศูนย์เก้าศูนย์ ครั้งนี้ต่างหูตัวเรือนเงินแท้ เก้าสองห้า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เปิดตัวครั้งแรกลดราคา shop price หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทชิ้นนี้ยังไงพี่ออยตั้งใจเห็นพี่ออยบอก
คือจะบอกว่าราคาเนี่ยจริงๆนะอันนี้แบบพูดตามความเป็นบางทีเราไปทานข้าวกันนะขำๆอะบุฟเฟ่อะราคาเกินนี้แต่วันนี้ถ้าท่านผู้ชมซื้อต่างหูสวยๆคู่นี้ไปบวกกับตัว
ค่ะ อืม เนาะ ค่ะ
Swarovski ที่เป็นสี aquamarine สวยมากสีสวยมากสีสีแบบเป็น
ว้าวดูประกาย ฮะอุ๊ย อ๋อเป็นสีอความารีน
aquamarine ผสมกับความเป็นโอปอลโอปอลนิดๆ
อือหือ
คือสีแบบนี้ถ้าไม่ใช่ Swarovski ทำไม่ได้
ค่ะ
แล้วคือคุณภาพดีและเป็นต่างหูทรงคลาสสิกที่สามารถใส่ได้ทุกวันเขาเป็นเขาเป็นต่างหูทรงเดียวกับที่เมื่อสักครู่ที่มีลูกค้าผู้โชคดีหนึ่งท่านที่ได้ไป
อือหือ นี่ ใช่ตัวก้านเป็นแบบนี้นะคะอันนี้จะเป็นลักษณะก้านแบบ high band นะคะคุณผู้ชมค่ะทำรูปทรงมาคือไม่ต้องกังวลเรื่องการหายแต่ทีนี้นะ นอกจากจะเป็นลุคเหมือนสองอัญมณีละ สวยขนาดนี้แต่ต้องใส่ให้ดูจริง
ค่ะ
ไปเจอกับแขกรับเชิญกิตติมศักดิ์อีกรอบหนึ่งนะคะมามามาแล้วมามาใส่ออกมาสวยมา
ใช่บอกแล้วว่าคือจริงๆเนี่ยคือใส่ขึ้นมาแล้วค่ะคือในความที่เขาเรียกว่าคือขนาดกำลังดีจริงๆเขาก็คือกระดาษนิดๆนะอ่ะข้างนึงคือกระดาษนิดๆแล้วคือปกติเนี่ยเราเนี่ยจะมีแบบเป็นสีเขาเรียกเป็นสีเพชรกันอยู่แล้ววันนี้อยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยดูเขาเรียก
ก หืม ค่ะ เนอะ ค่ะ อือหือ
playful ดูสนุกมากขึ้นกับการใช้จิวเวลรี่ที่เป็นสีสัน
ค่ะ ใช่
ด้วยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องคุณภาพดี
อือหือ
นะคะแล้วคือใส่ขึ้นมาเนี่ยเหมือนเป็นต่างหูห่วงที่ใส่แล้วมันไม่ไม่หนักหูไม่ตุ้งติ้งไม่รุงรัง
ไม่รุงรัง นะคะถามความรู้สึกมาม้าใส่ไปรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะมาม้าอุ้ยหน้าผ่องมาก
โอ้ คู่นี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
หมื่นเจ็ดไม้ซื้อ
โอ้โห
จริงๆนะคะ
แต่วันนี้ตัดศูนย์ออกไปนะมาม้า
คือคือไม่ใช่ว่าเออพูดเพื่ออยากจะเชียร์นะคะ
ค่ะ
คือคุ้มค่าจริงๆใส่สบายแล้วก็ดูคือใส่ปั๊บมีออร่า
อือหือ
นะคะคือผู้คนเราเนี่ยผู้หญิงเราเนี่ยนอกจากจะสวยแล้วต้องดูมีเสน่ห์
ค่ะ
คือใส่แล้วดูสาวดูสดสดใสสดชื่น
อือหือ
นะ คือใส่แล้วไม่ใช่ว่าดูเป็นผู้ใหญ่ต้องแต่งตัวเป็นผู้ใหญ่เราเป็นผู้ใหญ่เราแต่งตัวให้วัยรุ่นได้นะ
ค่ะ
ถ้าเราใส่สินค้าที่ใส่แล้วเหมาะกับเราใส่สบายจริงๆหมื่นเจ็ดมากยังว่าถูกไปด้วยซ้ำไปแต่ถ้าแสนเจ็ดต้องซื้อสิบคู่นะคะไอ้ค่ะ
ใช่ม้า นี่ตัดศูนย์ไปค่ะ
พันเจ็ดไม่ได้แสนเจ็ด
พันเจ็ดพี่ออยเขานำเข้าจากเกาหลีเลยนะคะแล้วก็คุณผู้ชมหลายคนอาจจะไม่รู้พี่ออยเนี่ยเขาเป็นลูกสาวนะของมาม่านะหรือเป็นน้องสาวก็ได้เรียกเป็นน้องสาวก็เป็นครอบครัวเดียวกัน
เป็นลูกสาว ได้ ค่ะ
ดังนั้นถ้าใครที่เป็นแฟนคลับมาม่าถ้าคุณเชื่อมั่นในเรื่องคุณภาพเสื้อผ้า
ค่ะ
คุณเชื่อมั่นในเรื่องคุณภาพของมาม่าไม่ทำให้ผิดหวังคุณก็ต้องเชื่อมั่นในคุณภาพของพี่ออยว่าเขาก็นำเข้าสิ่งดีๆมาจากเกาหลีและเป็นของแท้ใช่ไหมคะ
ใช่ ของไม่ดีเราก็ไม่ขายนะใช่ของไม่ดีเราก็ไม่ขาย เพราะว่าเราเนี่ยเราเราอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้สวยในทุกๆวันสวยตลอดไปสวยแบบต่อเนื่อง
ค่ะ อือหือลุคเนี้ยนะตอนแรกตอนไปมองแป๊บหนึ่งนะอุ๊ยเหมือนมาม่าใส่แบบโอปอลที่มี
ค่ะ
play of color
คือเวลามาม่าใส่ไปเจอเพื่อนๆเนี่ยนะคะเขาเข้าใจว่าคู่หนึ่งหลายหมื่นเขายังคิดว่าเออซื้อที่ไหนแนะนำนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยสินค้าของมาม่าที่บ้านที่ทำผลิตเสื้อผ้านี่
ยังไงคะ อืม ค่ะ โอ้โห ค่ะ
ต้องดี
อืม
สินค้าที่จะนำมาขายถ้าไม่ดีมากไม่ให้ลูกสาวนำมา
ใช่
อันนี้คือคืออยากจะบอกว่าซื้อเถอะไม่ผิดหวัง
มาม่าแป๊บหนึ่งนะคะตอนมาม่ายกมืออุ้ยแสงวูบวาบพี่ออยแสง
ราคาอย่างเงี้ย ค่ะ คือ
กระแทกตาใช่
วูบวาบนึก
คือ
ไหมกระแทกตา
ว่าเพชร
คืออยากจะให้เห็น
นึกว่าเพชร
กระแทกตา
fancy color ยังไง
ว่า ค่ะเนี่ยนะคะเนี่ย
กระแทกตา
เอาแหวนมาดูแหวน
ค่ะคือแหวนเนี่ยนะคะคือเราใส่เข้ามาแล้วเนี่ยนะคะถ้าเผื่อไปเทียบกับแหวนจริงเนี่ยสามกะรัต
ค่ะ
นะคะแล้วสีสันอย่างเงี้ยกำลังนิยมคือตอนนี้พลอยเนี่ยนิยมมากแล้วพลอยราคาก็สูงนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่ใส่พลอยเนี่ยนะคะให้สวยให้ดีเนี่ยนะคะแล้วราคาแบบเนี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ต้องซื้อคู่นี้
อือหือ
นะคะคือ สวยจริงนะคะแล้วก็ใส่เข้ามาแล้วดูมีเสน่ห์แล้วข้อสำคัญพิเศษของเขาคือนิ้วเราใหญ่แค่ไหนนะคะก็ปรับได้เพราะว่าเป็นแบบสมัยใหม่นะคะคือสามารถปรับปรับเนี่ยค่ะปรับใหญ่ปรับเล็กได้ค่ะอย่างนิ้วมาม่าเป็นคนนิ้วใหญ่
ค่ะ ค่ะ อือหือ ค่ะอ่ะปรับได้นะ นะคะคุณผู้ชม ว่า
นะคะม่าใส่เข้ามาอย่างขนาดนี้ถ้าเผื่อว่าคนที่นิ้วเรียวๆใส่ก็ยิ่งสวยหรือคนที่นิ้วใหญ่กว่ามาม่าใส่แล้วก็ได้อย่างนี้
ค่ะ อือหือ
นะคะสวยงาม เม็ดนึงเท่ากับสามกะรัตอ่ะแล้วเป็นพลอยถ้าเป็นพลอยตอนนี้กำลังนิยมเนี่ยนะคะ
เก๋มาก ถูก ค่ะ
อันนี้ก็ต้องหลายแสนเหมือนกันนะคะอันนี้สองพันกว่าบาทน่าซื้อค่ะ
ใช่ นะคะ ถูกต้อง คือคุณผู้ชมสามารถเลือกใส่เซตแบบออกมาได้ พี่ออยเดี๋ยวต้องมาถาม
ค่ะ
คือลุคอย่างที่ไปบอกว่าตอนแรกอะตัวที่เป็นต่างหูมองลุคไกลๆเหมือนโอปอลที่เป็น
ค่ะ
Play of Color
ค่ะ ค่ะ
แต่ตัวแหวนเนี่ยคุณแม่เรามองเป็นเหมือน Aquamarine
ใช่
นะคะ ตัวนี้คือ Swarovski ถูกไหมคะ Swarovski Aquamarine
เป็น เป็น Swarovski Aquamarine คู่กับสี Crystal White
Crystal White ว้าว
ซึ่งจะบอกว่าขนาดของเขาเนี่ยขนาดใหญ่
ค่ะ
ถามว่าทำไมต้องใช้ของ Swarovski เพราะว่าท่านผู้ชมลองดูถึงความเขาเรียกว่าดูน้ำดูน้ำของคริสตัล
นี่นี่ดูดูอื้อหือ
คือสวยมาก คือกระแทกตาคือเมื่อกี้หมาม่าใส่อุ้ยเกือบตาตาเกือบบอดเอาก็มันก็แสงแสงเล่นอ่ะเออเล่น
ค่ะ ใช่ไหม <laughs> วิบวับมาก
ใช่ค่ะสวยมากแล้วก็ตัวนี้ค่ะบวกกับความที่เป็นดีไซน์แบบเกาหลีที่พี่บอกว่าคือต้องใส่ได้ทุกคนจริงๆ ผู้หญิงเราเนี่ยหลาย
ค่ะ
ๆ ครั้งเราเจอปัญหาคือนิ้วบวม
อืม
อ่ะนิ้วเดี๋ยวบวมเดี๋ยวเล็กเดี๋ยวใหญ่บางทีใส่แหวนเดี๋ยวก็หลวมเดี๋ยวก็ฟิตถอดไม่ออก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ตัดปัญหาเรื่องนั้นเลยทั้งสวยและใส่ได้จริงในชีวิตประจำวัน
ค่ะ อือหือ ใช่นะคะ คุณแม่เพราะว่าเขาทำรูปทรงมาเก๋ดูนะ คุณแม่คือเขาจะมารูปทรงแบบนี้นะคะ พอลักษณะของความเป็นเรียวโค้งขึ้นมาเนี่ยใส่เข้ากับนิ้วพอดีเลย
ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ โดยที่แบบไม่ต้องกังวลบางท่านจะซื้อไปของฝากญาติผู้ใหญ่ต่างๆ หรือฝากแบบลูกสาว อันนี้ใส่ได้
อืม
แล้วไปชอบจังหวะจากโคนของการจัดวางแบบเล็กใหญ่
ค่ะ
นะคะ คุณผู้ชมอันนี้เหมือนกับเพชรถูกไหมคะคุณแม่ลุคเนี้ย diamond นะคะสักประมาณอันหนึ่งกะรัตนะคะแล้วก็ตรงนี้คุณแม่ก็จะเหมือนกับ
ค่ะ
fancy diamond
ค่ะใช่
เป็นแบบ blue diamond ได้เลยนะ
สวยมากคือคู่นี้แล้วจะบอกว่าจริงๆอะอย่างที่บ้านน่ะหม่าม้ากับพี่เป็นคนนิ้วไม่ได้ยาวมากอะพอใส่ขึ้นมาบางครั้งถ้าใส่แบบเนี้ยก็จะดูแบบเขาเรียกเต็มข้อแล้วอะแต่ว่าคู่เนี้ยด้วยความที่ที่ทางเกาหลีเองเขามีสรีระเหมือนคนเอเชียเราเพราะฉะนั้นเขาจะรู้ว่าต้องทำขนาดไหนให้ดูดูยิ่งใหญ่และยังใส่ได้จริงและยังสวยอยู่
ค่ะ อ่า ค่ะ อือหือ ค่ะ ใช่นะคะ แล้วเด่นด้วยเพราะว่ารูปทรงแหวนแบบนี้ไม่ค่อยเจอในประเทศไทยนะอันนี้คือเป็นงานที่แม่
ใช่ ค่ะ
อันนี้เรานำเข้านะคะนำเข้าเกาหลีผ่าน คิว ซีละ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แม้กระทั่งกล่องพี่ก็เข้าจากจากเกาหลีนะอืม
อืมอืมนะคะ คุณผู้ชมอ่ะดังนั้นขอบคุณมาม่าด้วย
ค่ะด้วยความยินดีค่ะด้วยความยินดีค่ะ
มาม่าขอบคุณมากนะคะวันนี้อุตส่าห์มาเป็นแขกรับเชิญจาก
ค่ะอย่าลืมช้อปปิ้งไปนะ
ค่ะ
โลกนะคะรหัสสินค้า หนึ่งสามห้าศูนย์เก้าสี่ ค่ะ ชิ้นนี้ปกตินะคะ คุณแม่อาจจะต้องจ่ายกันหลายเท่า ยิ่งถ้าเกิดไปที่ South Korea กันเลยประเทศเขาเลยเนี่ย ราคาไม่ได้แบบนี้นะ
ไม่ได้แบบนี้ต้องต่อแถวซื้อด้วยอ๋อเสียเวลาด้วยนะอ๋อวันนี้มาช้อปปิ้งง่ายๆอยู่ที่บ้านนะคะเพียงแค่โทรเข้ามาที่
ว้าย โอ้โห ค่ะ
Shop Channel เราก็จะได้ของสวยที่วันนี้พอพรุ่งนี้ได้รับของปุ๊บอ้าวได้รับของปุ๊บพรุ่งนี้สวยเปลี่ยนลุคทันที
อือหือ ใช่ นะคะ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ราคาเบามากคุณแม่ แล้วก็ป้ายก็รู้พอเป็นของดีป้าป้ายไม่ถอดค่ะ
ใช่ไม่ได้ใส่ไว้เลยนะ
โอ้โหพี่ออยแล้วไม่แพ้ใส่แล้วสวย
คือใส่แล้วไม่แพ้ไม่คันน้ำหนักเบาใส่แล้วเนี่ยเหมือนกับเราอ่ะเหมือนกับเราไม่ได้ใส่ต่างหูซึ่งอย่างที่เรียนเลยค่ะว่าหลายๆครั้งที่เราใส่ต่างหูไม่ดีนะนอกจากเราแพ้เราคันอ่ะเราเราจะเป็นแผลเป็นหนองที่สำคัญใส่แล้วเป็นไมเกรน
อุ้ย นี่ ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
เคยไหมที่แบบว่าใส่ต่างหูแล้วเฮ้ยทำไมอยู่ๆฉันปวดหัวเอ๊ะเป็นอะไร
แล้วแพ้แล้วปวดหัวใช
ใช่แล้วแบบเรารู้สึกหนักแล้วบางทีต่างหูยาน
่ อุ้ย ค่ะ อืม
อ่ะต่างหูยานรูหูฉีกแต่ว่าของเวสไซแลนด์ใส่แล้วไม่เป็นค่ะ
ค่ะ แต่มามาอุ้ยตอนแรกนึกว่าแบบนางงามที่ไหน หรือว่า
<laughs> มิสโคเรียมิสโคเรีย
แบบว่าอุ้ย Miss Korea import มาจาก South Korea
อันนี้เป็นมิสโคเรียใช่
มาม่าเป็นยังไงบ้างหูใส่เต็มยศมาก
ค่ะ มา มาม่าแย่งซีนของนางแบบ เพราะว่าอยากจะยืนยันว่าใส่สบายจริงๆ แล้วก็ใส่แล้วโก้หรูนะคะ
ค่ะ อือหือ
คือ เราเป็นผู้ใหญ่วัยนี้
ค่ะ
แล้วเราอยากจะให้เราตัวเราสบาย แล้วอยากจะให้เราดูไม่สมวัย ให้ดูอ่อนกว่าวัยเราต้องใส่อย่างนี้จริงๆ
ค่ะ อื้อหืออ่อนเยาว์
อย่าอย่า
นะคะ เพราะว่า
ค่ะ
บางทีเห็นลูกสาวสาวเนี่ยเราก็รู้สึกอิจฉานะคะ
นี่ <laughs> มาบอกนะคะ
แต่จริงๆของดี ถ้าของที่ไม่ดีหรือไม่แน่ใจจริงอ่ะมาม่าไม่กล้ามาแนะนำนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าอู้อยากจะขายของช่วยลูกสาวนะ
อืม
คือมาม่าใช้อยู่
ค่ะ
มาม่าก็เลยอยากจะมายืนยันว่า
ค่ะ
น่าใช้ อยากจะแนะนำให้ใช้ เพราะบางทีเราอยู่กับบ้านเราคิดว่าเออไม่ต้องใส่อะไรก็ได้ มีนิดๆหน่อยๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็ดูดี แล้วราคาก็ไม่ต้องสูงมากใช่ไหมคะ
อุ๊ย ค่ะ
ถ้าเราไปใส่ของจริงเราก็กลัวตกหล่น
ใช่
แล้วใส่แล้วมันก็จะหนักหูใช่ไหมแต่เราใส่เนี่ยราคาไม่แพงจับต้องได้นะคะ
ค่ะ
อยากจะซื้อให้ซื้อหลายๆเซตด้วยซ้ำไป
แน่นอน ค่ะ
พอเราใส่ขึ้นมาแล้ว เรารู้สึกเลยว่าเราเรามีราศี
อุ๊ยแต่จริงนะ
พอมีราศีแล้วดูดวงดีดูผ่องอ่ะนะ
พี่ออย
ใช่ไหม
ดูผ่อง
เนาะ
คือใส่แค่เนี้ย
คือเล็กๆน้อยๆนี่ช่วยได้
ใส่ทำงานทุกวันคือลุคนี้นะ
เออ คืออันเนี้ยป้าอยากให้คุณผู้ชมเปิดใจสำหรับหลายคนที่เป็นแฟนคลับมาม้าหรืออาจจะอยู่ในช่วงวัยเดียวกับมาม้าว่าบางคนต้องเข้าใจว่าฉันต้องไปใส่แบบตุ้มๆเท่านั้น
นะคะ
หรือถ้าฉันใส่แบบนี้มันจะดูยังไงไหมคุณแม่ อันเนี้ยลุคตุ้มนะสร้อยข้อมือมาม้าใส่ช้อปปิ้งได้นะคะสร้อยข้อมือตัวนี้
ค่ะ
สามพันสามร้อย แล้วก็ต่างหูที่ขายดีที่มาม้าใส่ สองพันเจ็ดร้อย ตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะคะ
คือทั้งหมดรวมกันยังไม่ถึง ห้าพัน
ถูกค่ะ
นะคะแต่เราเวลาเราใส่ไปไหนมาไหนอะดูดี บางครั้งเนี่ยเราไม่ต้องใส่เวอร์มาก บางทีเราใส่เวอร์มากเนี่ยแล้วเพื่อนไม่ได้ใส่เนี่ยก็รู้สึกว่าจะไม่เข้ากัน
อ่า
แต่ถ้าเราใส่เนี่ยเป็นชีวิตประจำวัน
ค่ะ
คือตื่นขึ้นมาไม่กี่ไม่กี่พันกว่าบาทสองพันกว่าบาท
อืม อือหือ
เราต้องใส่ติดหู
ค่ะ
แล้วเราติดใส่เป็นนิสัยนะ แล้วเราจะรู้เลยว่าตัวเราเนี่ยสวยขึ้น
ค่ะ
อายุมากขึ้นแต่ทำไมสวยขึ้นดูดีขึ้น
นั่นน่ะสิ
ส่องกระจกทุกครั้งมาว่าเอ๊ะแบบมองถึงว่าทำไมถึงส่องกระจกนานไง
เป็นเรื่องจริงนะคะ
อ๋อแต่มามาดูอ่อนเยาว์นะ
อ้าวแต่ฉันสวยจัง
ลุคนี้แล้วดูหรูอ่ะ
ใช่
คือเป็น
ค่ะ
ใช่
คนแบบดูอายุน้อยแต่หรูหราด้วยนะคะ ถ้าใครอยากตามมาม้านะคะ ตอนนี้มีแฟนคลับมาม้าเข้ามาชื่นชมมากเลยหลังไมค์ขอบพระคุณ ถ้าอยากตามลุคนี้ คุณแม่สร้อยข้อมือ สามพันสามร้อย ใช่ไหม ตัวหู สองพันเจ็ดร้อย รวมกันฟังดีๆนะคะ ส่วนลดขึ้นหน้าจอละ ถ้าซื้อตามมาม้าเลยจะได้ส่วนลดหลายร้อยบาททันทีทันใด immediately แน
มาม่าอยากแนะนำนะ
่
คือสไตล์มาม่าเวลาซื้อมากกับลูกก็ต้องซื้อนะ ต้องจ่ายตังค์ลูกนะ
ค่ะ
ดูซิลูกยังไม่ยอมให้ฟรี
อือหือ
คือม่าซื้อผ่านกรุงศรี
อ่า
นะคะม่าจ่ายสิบเดือน
ค่ะ
เดือนหนึ่งม่าจ่ายไม่กี่ร้อยบาทเดี๋ยวนี้ม่าไปทานก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งก็สี่ห้าร้อยละ
อือหือ โอ้โห
นะคะ เพราะฉะนั้นเราซื้ออย่างนี้ใส่ใส่ได้ตลอด
ค่ะ
แล้วชุดอย่างนี้ใส่นะ ไม่มีการว่าหมองหรือว่าคล้ำ คือใส่ได้ตลอดยาวๆ
ค่ะ
บางทีใส่ไปแล้วสองสามปีนำมาใส่ ก็คือใส่วนๆอยู่นะม่าซื้อหลายชุด
อืม
แบบไหนออกมาม่าก็ซื้อ ใส่วนไปวนมานะไม่เก่าเลยสวยค่ะ
ใช่ ถูกต้อง นะคะมาม่าค่ะจริงๆอยากให้มาม่าอยู่ต่อแต่เวลาจะหมด
ค่ะ
จะหมด
ค่ะ
นะคะขอบพระคุณมาม่าม
แล้ว
ค่ะค่ะ
าก
ด้วยความยินดีค่ะ
นะคะใครสนใจคุณแม่ซื้อจิวเวลรี่สวยๆแล้วชุดมาม่าก็สวยนะคะ นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คุณผู้ชมขาใครที่อยากจะได้ลุคแบบมาม้าเลย สมมติมีคำยิ่งซื้อเยอะนะคะ
นะ
อันเนี้ยไปพูดไม่ได้นะ เพราะเขาให้ไปถาม call center คุณแม่อ่านหน้าจอนะ
ให้ไปอ่าน
อ่านหน้าจอเลยแล้วโทรเลยจะได้ส่วนลด
ห้ามพูดออกสื่อนะแต่อ่านอ๋อ
ใช่ ยิ่งซื้อเยอะยิ่งคุ้มนะคะ ลุคนี้อ่ะพี่ออยลุคนี้ไปเป็นไงบ้าง
คือจะบอกว่าคุณนายมากน้องป้ายคือสวยหรูและดูแพงมากคือครั้งแรกที่เราเจอกันตอนนั้นไม่ได้ใส่ต่างหูก็ว่าสวยยิ่งใส่ยิ่งสาวยิ่งสวยอ๋อคือดูเขาแล้วดูแพงเลยเพราะว่าในความที่ตัวตัวคริสตัลจาก
ค่ะ อือหือ ค่ะ ค่ะ
Swarovski ค่ะเขาเจิดจรัสมากน้องป้ายและบวกกับดีไซน์เขาดีมาก
อือหือ ค่ะ
ดีไซน์เขาเนี่ยไม่ใช่หวานเลี่ยนแล้วดูเชยนะจะบอกว่าเขาหวานสวยโก้ทันสมัยและดูมีระดับ
ใช่นะคะ คุณผู้ชม อุ๊ยแล้วเมื่อสักครู่พี่ออย มีคุณผู้ชมซื้อเซ็ตมามาด้วยขอบพระคุณค่ะ
จ้ะ โอ้ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ
คือจะบอกว่าจริงๆแล้วน้องป้ายอีกสิ่งหนึ่งเนี่ยที่จริงๆอย่างเซตที่มาม่าใส่อันนี้คือเซตจริงๆที่มาม่าใส่ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นต่างหูนะคะเพราะว่าอย่างอย่างที่เรียนเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะว่าต่างหูเนี่ยอาจจะเป็นเครื่องประดับชิ้นเล็กๆที่ที่คุณอาจจะแบบไม่ได้ให้ความสำคัญแต่จะบอกว่าถ้าต่างหูดีๆที่ใส่ได้ทั้งวันแล้วใส่แล้วอารมณ์ดีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อือหือ
ชีวิตเปลี่ยนนะแล้วต่างหูคู่นี้ใส่แล้วสวยและชีวิตดีจริงๆค่ะ
ใช่ อือหือ ถูกต้องนะคะ ก่อนหมดเวลานอกจากต่างหูคู่นี้ที่ตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะคะ กับการเปิดตัวสินค้าใหม่ สองพันเจ็ด คุณแม่ มาดูนี่ มีหลายท่านช้อปปิ้งแบบว่าตามหมามาเลย
ค่ะ
สร้อยข้อมือมีคนถามสร้อยข้อมือมาพี่ออ
น้องป้ายคือจะบอกว่าเส้นเนี้ยพี่จำได้ว่าสมัยพี่จำได้ว่าหม่าม้ามีอยู่เส้นหนึ่งแต่ต้องให้หม่าม้าไปเอามาเทียบนะว่าจริงๆพี่ว่าอันเนี้ยสวยกว่า
ย สามพันสามร้อย ค่ะ อ่า
เอออันนี้สวยกว่าแล้วก็เป็นราคาจับต้องได้สามารถใส่เดี่ยวๆคือหรือว่าถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่ชอบอะไรที่แบบดูเป็นดีไซน์ซื้อสองเส้นใส่คู่กัน
ใหญ่มากเหมือนเพชร ค่ะ
หรือรวมถึงใส่รวมกับตัวนาฬิกาที่ท่านมี
อือหือ
ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนทำการค้านะคะการใส่กำไรเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเราจะได้กำไรเป็นความเชื่อนะวันนี้ถ้าใส่กำไรเฉยๆบางทีในการเขียนหนังสือหรือทำชีวิตประจำวันอาจจะไม่สะดวกวันนี้ถ้าอยากจะดูทันสมัยด้วยให้ใส่สร้อยข้อมือเส้นนี้เลยค่ะ
ค่ะ ใช่ ถูกต้องนะคะคุณแม่เน้นย้ำเหมือนกับเพชรลูกสวยๆหลายกะรัตห้าสิบเจ็ด เม็ดนะคะ
ค่ะ
ฝากไว้อยากได้ลุคแบบประมาณมีส่วนลดให้ด้วยนะคะ โชว์นี้เอาเวลาจะหมดแล้วพี่ออย เอาอย่างนี้ละกัน
ค่ะ
คือกระแสตอบรับดีมากกับการเปิดตัวคอลเลกชันใหม่นะคะ
ค่ะ
ขอขอบพระคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกัน จบโชว์ถามว่ายังโทรได้ไหมยังโทรได้นะคะส่วนลดยังใช้ได้อยู่เรื่อยๆนะคะ
ค่ะ ยังโทรได้ค่ะ
แต่ก็ต้องรีบหน่อยเพราะว่าเขาเป็นสินค้าใหม่และใกล้จะหมดแล้ว
ค่ะ
และขาดไม่ได้นะคะ นอกจากขอบคุณมาม่ากันแล้ว ต้องขอบคุณน้องสาวมาม่าขอบคุณพี่ออยด้วยนะคะเสียเวลามาเนาะกับแบรนด์นำเข้าจากประเทศเกาหลีตอนนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใหม่ใหญ่กว่าเดิม สหกรุ๊ปแฟนเฟสครั้งที่ ยี่สิบแปด สนุก
ไหนที่เขาเรียกว่าชอบงานจิวเวลรี่อยู่แล้วแหละคือเป็นคนชอบแต่งตัวชอบความรู้สึกว่าดูมีกิมมิคดูมีลูกเล่นในการแต่งตัวค่ะวันนี้ถ้าท่านเนี่ยเดินเข้าช็อปเขาเรียกว่าแบรนด์เนมอ๋อเนาะเป็นเงินเพราะฉะนั้นไม่แพงไม่คันสามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้จริงๆและตัว cubic ที่ใช้บอกเลยว่าผ่านคุณภาพไม่ของไม่ดีจริงเกาหลีไม่ให้ผ่านทางเกาหลีไม่ให้ผ่าน
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ อืม โอ้โห ใช่ คิว ซี เขาค่อนข้างที่จะแบบเข้มงวดนะ คุณแม่ลองนึกถึงเวลาเราจะไปประเทศเกาหลีเหมือนกันยังยังยากเลย
ใช่ อ๋อ strict
จะผ่านตมได้คุณแม่ลองนึกถึงเราลดราคาเปิดตัวคอลเลกชันใหม่
strict strict ใช่
สองพั เก้าร้อยเก้าสิบ ถามพี่ออยตรงนี้เลย
ค่ะ
ถ้าหลายคนตัดสินใจไม่ได้บอกอุ๊ย
ค่ะ
อยากจะดูลุคหวาน pink gold ประดับเพชร กับอีกคนบอกอยากจะได้ดูลุคที่เป็นลุคทองคำขาวลุคทอง
ค่ะการได้ใช้ทั้งคู่แน่นอน
เนาะ
มันได้ใช้แน่ๆ แล้วคือจริงๆเนี่ยโอกาสการที่จะใช้จิวเวลรี่แบบนี้อย่างน้องนางแบบใส่นะน้องป้าคือเห็นน้อยๆแบบนี้แต่น้องดูอะเขาเรียกน้องดูโก้อะน้องดูคุณนายขึ้นมาทันที
ค่ะ อือหือ เรียบแต่โก้
ใช่
หรูแต่ดูดีอือหือ
ใช่ ในราคาที่เอาจริงๆนะจับต้องได้ คือบางครั้งถ้าเราจะไปซื้อแบบนี้ถ้าเป็นจิวเวลรี่จริงๆอ่ะน้องน้องป้ายลองคิดดูว่าจะต้องจ่ายเท่าไหร่
ค่ะ อือหือ ใช่
ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ของแพงค่ะใช้จริงอะไรจริง
ถูกต้องนี่คือความคิดของคนใช้เงินเป็นนะคะ คุณแม่แต่เราสวยได้
ใช่ค่ะ
นะคะทีนี้เรามีเซ็ตเข้าคู่ด้วยนะคะ นอกจากต่างหูจะเลือกได้สองรูปแบบแล้วเนี่ย เราจะมาดูสร้อยกันต่อเลยนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชม ซึ่งสร้อย